โอ้ปูเสียงดังฟังชัดมื้อนี่เสียงดังฟังชัด
สิเฮ็ดจั่งใดวะ
สัตว์บ่อืม
ฟังเสียแล้วนะ
มื้อนี้ปูเสียงดังฟังชัดมากมื้อนี้
เออของมันมีของดีอยู่นี่ล่ะ
เอ๊ะลูกชี้ว่าปูดันเฝ้าข่อยจังไดบ่แม่นหยังงองนายลูกชิดบ่บ่ให้กูเว้าแฮงพะนะเออเออ
อืม
ไอ้พวก
น้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
อันไหนเนาะปูเอ้ย
ว้ายมื้อนี้เขาเว้ากันจังซี่แหละ
เขาว่าวางไหนปู
มีหนึ่ง มีหนึ่งพะนะ
ฮะ
มีหนึ่ง
มีหนึ่งมีแปดมีศูนย์มีเก้าพะนะอันเด็กอันที่พวกมึงอัน อันอันที่ทำเป็นอหย่างก็
เลขวิ่ง
เด็กวิ่ง
มี
มีหนึ่งมีศูนย์มีแปดมีเก้าล่ะคือบ่ล่ะปู
มีหนึ่งมีแปดมีศูนย์มีเก้าไม่น้อย
อืม
แต่บ้านกูว่าเรียกจะเขาเรียกอันนี้ อันนึงตรงตรงๆ อันนี้เรียกหมุนหมุนๆอันนี้เรียกกลมกลมๆอันนี้หันหัวขึ้นบ้านกูเอิ้น
เอิ้นหยังล่ะปู
เอาบ้านกูเรียกอันตรงตรงๆ
โอ้เลยเอออันตรงตรง
ตรง ก็คือหนึ่งบ่อันตรงตรง
เอออันนี้หมุนหมุนๆ
หมุนหมุนก็คือกลมกลม
หมุนหมุนกับกลมๆบัดนี้
เออ เออหมุนหมุนสองเถีย
หมุนหมุนสองเที่ยพร้อม
เออ อันนี้กลมๆ
หมุนหมุน
อันนี้ขันหัวแล้วก็ขึ้นข้างบน
โอ้ เป็นเก้า
เอาเขียนแม่เขียนเขียนแต่แม่ตัวแรกไอ้ขีดลงมาที่ว่าแม่นหนึ่งหั่นบ่คือจังได
เออ
หนึ่ง
อืม
แม่ลูกสวยที่สุดคือหนึ่ง
แปด
อืม
ศูนย์
เออเอาไปทวงน้ำมันโหลดสามลูก
สามบ่มาบ่ปู
เฮ้ยเล่นไปทวงน้ำพุ่นน่ะพูนอยู่วัดใต้วัดเหนือไปทวงน้ำแล้วพุ่นทางใต้บ้านนู่นบ้านของข้าพุ่นดุ
โอ้ยเอาสามไปช่วงน้ำกันว่าสามบ่มีมันก็เข้าสแลบแก๊บแล้วเนาะปูเอ้ย
เขาแล้วน้อยเห็นบ่ทวงน้ำสีก็บ่มีแล้วอืมแต่ว่าเขาเว้ากันมาหนึ่งอยู่ถึงเทิงว่าซั่น
อืม หนึ่งอยู่เทิงๆบ่ปู
โอ้ยฉันแล้วแปดอยู่ทางใต้อีกไหมลูก
แปดอยู่
หนึ่งอยู่เทิงๆแปดอยู่ทางใต้
เออบัดนี้ว่าสิฟังอีกมันพันไปกินข้าวก่อนแม่ลูก
แน่
อืม
มันต้มเจียงบ่หือปู
โอ้ยสิว่าอยู่กูก็ว่าอยู่คือไปเร็วแท้ว่าสิแอบฟังกูก็ค่อยเรื่อยๆไปไม่น้อย ค่อยๆเรื่อยเข้าไปเรื่อยเข้าไปเขาบ่เห็นปูไหมลูกอืม
โอ้
ค่อยๆเลื่อยเข้าไป
จอบไปไหมปูจอบไปไหมบัดนี้ได้การแล้วบัดนี้น่ะ
จนน้อยจวบไปมันได้สามตัวผลเลย
เป็นตัวใดน้อ
ได้ตัวไหนบัดนี้ปูบัดนี้
มัน ไม่แปดอยู่ทางหน้าหนึ่งอยู่ทางหลังผุนแล้ว แต่แต่สวยที่สุดคือหนึ่งผุนแล้ว
โอ้สวยที่สุดคือหนึ่งแปดอยู่ทั้งหน้า
เออกูว่าอยู่แปดอยู่ทางหน้าอืม
มันก็เป็นแปดหนึ่งเท่านั้นแหล้วปูเอ้ย
กูคาด พอแล้วแต่สิคิดเอาแล้วให้กูเว้ากูก็ขาดจำศีลน่ะหน่อย
อืม
อืมแต่แต่เห็นมีหนึ่งสวยศูนย์ก็สวยไม่หน่อย
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นั่นสิ
ศูนย์นี่ก็งามปูศูนย์นี่มากน้ำอยู่ปูเอ้ย
โอ้ยศูนย์ก็สวยแต่ว่าหนึ่งสวยที่สุดแปด
อืม
แปดนี่เอาไว้ เอาไว้นี่ข้างหน้าอันนี้ไว้ข้างหลังนี่แต่ศูนย์ก็
โอ
หนึ่
้
มี
งแปดหนึ่ง
โอ้ยกระสุดแท้แต่ปูแล้วเด้อบาดนี้ปูเอ้ยปูที่ให้ออกตัวใดกัน
โอ้ย
ว่าโลดเด้อปูเด้อ
โอ้ย กูว่าให้ออกบอกว่าล้านให้ออก
ว่าเออเออ
แต่ว่าเอาอัน อันสามเนี่ยเอาไปทวงน้ำให้กูในเด้อบ้านมึงมีน้องบ่หน่อย
มีมีสาใหญ่พุ่นล่ะปูเอ้ย
นี่ครับ
เออเอาไปทวงแน่ลูกเด้อ
เอาตวงเอาทิมเลยนะปูนะ
เออเอาฟาดทิ้งโลดอู้ยไปทวงน้ำพุ่นน่ะแม่เออ
อืม
ไว้ปูฟาดน้ำดังเป๊ะเหนียวหน่อย
อืม
ไปทวงน้ำเด้อลูกบ่มีบ่มี
อืมหายขาดร้อยเลยเนาะปูเนาะเอออย่าว่าจังสั้นเนี่ยคันว่าบ่มีสามดีใจแล้วราชนาก็สิซื้อง่ายขึ้นตัวปู
โอ้ยชื่อง่ายเห็นจ้ะจะบอกว่าบ่มีก็บ่มี ก็เว้าอยู่ช่อง อัน อันผู้ที่จะเว้านั่นอย่าว่ากูเด้อเออ
ครับ
อันเมื่อกี้บ่มีหยังก็น้อย
ซี่ครับซี่
เออบ่มีขี้
ซี่ ตัดซี่ทิมเลยครับบ่มากเลย
โอ้ยกูบ่ถ่วงน้ำธรรมดาไอ้หน่อยฟังดินพุ่นแล้วสูดแหง
ซี่หายอ่ะซี่หายไปเลยเนาะปูเนาะ
ไม่หายตัวหน่อยจับมาสามตัวพุ่นแล้วยันเออยันบุญรวยบ่ดังเอามาเต็มพุ่นแล้ว เออสามตัวเสีย
งวดนี้ก็ให้สามตัวแตกคือเก่าเด้อปูเด้อสามตัวแตกก็ยังงวดวังหนึ่งนั่นเด้อปู
โอ้ยพุ่นแนวน้อย เออเนาะเขาค่อยว่า อัน อันนาคมีกี่งอลูกเนาะ
หืม
ครับครับ
ปูว่าอีหยังเกาะ
โอ้ยนาคมีจริงดู
ครับ
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ปูดำนี่มื่อนี้ก็พองานที่ได้หน่อย ปูลำสวยสวยวันนี้
โอ้อยากเขียนเด้ปู
อืม
เออเด้อเด้อเด้อเฝ้าเดี่ยว
เบิ่งเบิ่ง
เออชุดชุดชุดงามๆให้ลูกกูในเด้อบักกันกุมารให้กูเด้อ
ค่ะปู
สองคนชุดชุดช่วยๆเออเอาให้เขาเลยเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับครับ
อืมเบิ่งลูกจะกวนแล้วล่ะค่ะปู
เด้ออาจารย์เจ้าเจ้าเว้าเลยเด้อบอกค่อยชอบเว้าเสียงดังย่านลูกบ่ดังเลยเว้าเสียงดังเออเออ
ปูนี่ปูเสียงดัง
อืมมื้อนี้เสียงดังฟังชัดปูนี่สุดยอดเลยมื้อนี้ปู
โอ้ยเสียงดังมันแต่ที่มาเบานะปูปูเสียงดังเบาเสียงดังอยู่เดียวบอก
FC FC เบิ่งแล้วแตกแซวเลย บอกว่าโอ้ประทับใจหลายปูมื้อนี้เสียงดังฟังชัดว่าซั่น
เอาบอกเขาเนี่ยเด้อลูกเอาเอาเอาชามไปทวงน้ำนี่
เอาสามไปท่วงน้ำ
อืม
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกให้ดอกปู
เออเออ
ใครไหนมีสามปล่อยมารับกินเลยนะปูเนาะ
เดี๋ยว โอ้ยรับส่วนตัวลูก แต่มึงเนี่ยไปรับศูนย์กับหนึ่งเด้อลูกมันชิทุกข์
อืม
อืมมาหน่อยเด้อ
เอาปูจะไปแล้วปูจะว่าง
กูที่ก่อนก่อนเด้อขาดบอกก็มึงเดียวไม่หน่อย
อ๋อ
ก่อนก็ได้ครับปูครับ
ครับปูครับ คือสิฟ้าวไปเร็วเถอะปูจะฟ้าวไป นิมนต์ต่อก่อนนิมนต์ต่อก่อน
บ่ฟ้าวบ่ อีมอนบ่ลูก
นิมนต์ต่อก่อนอีกสองนาทีปู
เออเบิดฝากเลยมื้อนี้นางรำก็งามงามแม่ดุ
ครับ
ปูลำงาม
เออนางรำมานั่นนะเขียนใส่มือให้แล้วเด้อลูกเด้อเดี๋ยว เออ เขียนให้มันบักไก่น้อยนั่นใส่มือให้แล้ว
ครับ
เออเขียนให้มันเดียว
เขียนตัวใดเนาะอันใส่มือนี่
เออ มึงเห็นกลมๆบ่น้อย
กลมกลม
นี่เด้เขียนในมือไว้
ศูนย์
อืม
วะกลมกลมๆบ่ปูกลมกลมๆกับศูนย์เท่านั้นแหล้ว
โอ้ เห็นแต่อยู่
เออเดี๋ยวพี่ก็
เห็นแต่อยู่เมื่ออันบุญน้ำโชคนี่แหล้วปูเขียนไว้อยู่นี่
โอ้ย บุญนำโชคพะนะน้อยเขียนใส่อันมักนาคน้อยกูซะ
โอ้ นางน้อยก็ใจบุญแล้วปูเอ้ย
กาฟัก โอมอีนางน้อยอีคนงาม
ค่ะ
เออ เขียนใส่บักนาคน้อยให้กูแหน่
เขียนตัวใดเนาะค่ะปู
อันกลมๆ
อันกลมๆ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ขีดตรงๆ
ขีดตรงตรงๆหนึ่ง
แล้วก็ขีดเขียนขีด
ขีดจัง
ขีดเฉียงเฉียง
จังใดเนาะมันเจ็ดบอก
ขีดเฉียงเฉียงก็สิเฉียงแนวใดเนาะปูบัดนี้
เอ้าก็เขียงอย่างงี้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 อันนี้นี่
ตัวใด
สาม
สามโอ้สามเอ้าก็สิสาม
อืม
ปูว่าสามก็สิสามตัวเฉียง
บ่แม่น
บ่แม่น
เอ้าตัวใดสันปู
จะไปกินน้ำเดียวหน่อย
โอ้มันสามแล้วนะลืมเนาะเออแม่นแม่น
ตัวใดคำผ้าเว้าสวนมาเนี่ยปูเขียนอยู่หันตัวใด
จะมา
มาเบิ่งมา
ปูเขียนอยู่หันตัวใดคำผ้าเฮ้ย
มานี่ นกป้องใช่ไหม
อืมโอ้จักจุด
โอ้ดีเด้
แปดแปดสองบอก
มัน
สองแปดกับศูนย์เจ็ด
แม่นแม่นแม่น
สองแปด
นั่นล่ะ
อ่าชัดเจนชัดเจน
อยากพูด บ่อันนี้เขาเอิ้นเขียนคน
บ่แม่น
พ่อแม่เมาอ่า
บ่มึงปูปู
อิหยัง
แล้วปูเป็นผู้เขียน
นี่พิจารณาแล้วจะมองเอา
ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดนั่น
พิจารณาบ่
สิว่าลำเขาสิได้มาขายสีเทั้งลำเด้อปู
เขียนใส่มือผู้สาว
นะอันนี้เขาจะดีกันเนาะอืมจริงเนาะมาติง
อ่า
เฮ้ยอย่าบอก
ได้เลยค่ะ
ได้ยิน
เอาเลยค่ะเลย
เออบัดจานี่จังไดสิมาตีศูนย์สามแล้วจะไปทวงน้ำมาขายหน้าขายตาแถหน
เรื่องปู
เอ
ตัวงามโอ้คุณหาย
อ
เออ
ตาม
ไปกลับไปอย่าแม่ดุน
เอาสิ
จ้างทวงน้ำเดี๋ยวจังไดสิมาบอกศูนย์สามจะมาชวนสองเสียสามเสียสิเนาะ
ไม่ลืมปู
อืม
อ่า
อ่าน
แล้วโอ้ทุน
บอกให้เอาไปท่วงน้ำได้ยังสิเอามาอยู่นะปู
ทุนเนี่ย
นะ
บอกให้เอาไปท่วงน้ำแล้ว
ยังก่อน
สามก็ยังสิเอามาจับคู่ใส่หมูอยู่ติ
เออเป็นปืนเสียครูยังมีความนั่นมีแต่ลูกชีพเป็นครูปึ๊บปึ๊บ
เออเออ
สามทวงผู้เขียนอีกสามพันนะ
ครับ
เออ
เบิ้งเพชรครับเบิ้งเพชรโอ้
เออหาปันไหนเดี๋ยวเขากูบ่ได้เว้าแดงนะเออเออ
หาได้ไป
อย่าไปบอกเขาเด้อหน่อยเด้อว่าศูนย์หา
ศูนย์ห้า
อย่าบอกเขาว่าสวนหาบ่ปูบ่
เอออย่าบอกเด้อหน่อยเด้อเขาสิได้ยิน
ครับ
เออเดี๋ยวผู้ใดได้โชคได้ลาภกับปูกูบ่เอาหยังดอกเอาน้ำจันทร์อันเดียวก็พอ
น้ำจันเอาแต่น้ำจัน
พอสิได้อยู่ปูน้ำจันทร์นะคันได้โชคได้ลาภน่ะ
บ่ได้อยู่เด้ได้ได้หลายได้หน่อยมึงบ่เห็นบ่มีแต่มึงอันเดียวไปซื้อศูนย์ชีถ่วงน้ำบันไดก็ซื้อศูนย์ชีชีศูนย์อยู่งั้นเออ
บ่บ่เพื่อนผู้ขานี่สิถ้ารับเสียรับเด่นแต่ปูดอกผู้ซื้อมาซื้อมาลดน้ำจันทร์น่ะปู
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกอีล่างเอาไปให้เด้อลูกเด้อ
อืมเว้าเรียนซื่อๆเด้อปูเด้อเว้าหยอกซื่อๆเว้าหยอกปูซื่อดอก
เล่นเออ ให้อีลีก็ได้ เออหน่อยเอ้ย
ฟังอยู่ปูฟังอยู่ สัญญาณบ่ใครดีปานไหนดอก
บอก ไอ้พวกเจ้าฮู้ว่านาคเขาน่ะคอยให้เจ้าอยู่พญานาคกันนะอย่าไปปล่อยไปทิ้งได้ เขาก็ให้อยู่คือบ่เอาไปให้ เออ มนุษย์ที่พวกเจ้าทำเอาไปให้เขาดูดูอ่อนไหม
ผู้ใดน้องพุ่มบอก
ผู้ใดเนาะบาดนี้ปูเอ้ย
น้องพุ่มบอก
เอากะที่มึงลงอันเครื่องหน่อยๆมึงอันแม่น้อย
อืม
นาคเขาก็ให้อยู่นั่นเองศูนย์เจ็ดศูนย์เอียงก็เจ็ดศูนย์เก้าเอียง
โอ้สุ โอ้เลขพญานาคเนี่ยปู
โอ้เนาะ
เออ
มันบ่เข้าหลายงวดบ่กล้าซื้อบางหนึงหันกระไดเพิ่นหลุดมาสองงวดแล้วเลยบ่กล้าซื้อ
บอกกล้า น้อยน้อยเขาจับตัวไปคืนไหวเนาะเพิ่นก็ร้อยมาที่เก่าหันตัวหน่อยโมโหจักบ่
อืม ลอยมาอีกบ่ปู
ลอยมาอีกแล้ว
โอ้ยร้อยมาเนี่ยตัวนาคมันขี้ดื้อคือกูนี่แหละ
โอ
อืม
้งวดสิมานี่สิ
เออจุ่มเนี่ย
สิได้บ่บ่งวดสิมานี่ก็ได้เฮือแม่นลอยหือมาจับไปอีกแล้วก็บ่จักปูเอ้ย
โอ้ยโอ้ยยังบ่ทันได้พอเขาหายังบ่เจอร้อยคือเก่า
โอ้
จะได้
บอกบอกผู้ที่ลอยขึ้นมา บอกพญานาคลอยขึ้นมาลี่ดีๆเด้อปูเด้อ
โอ้ยดีดีดีตอนนี้ยังหาบ่เจอ <laughs> เออแอบคือหยังพุ่น
ครับ
อืมอันนั้นชาวเว้ากันเด้อชิฟอน
พี่ฟอน
โอ้ครับครับปูครับก็จะไงขอบคุณปูหลายๆท่านปู
เออเสร็จ เออ ไปไปอันอัน
ครับ ครับสาธุสาธุครับ